สวัสดีครับปีนะครับศูนย์รถยนต์มือ2เต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีรถมือ2เป็นรถกระบะ4ประตูตัวยกสูงนะครับสภาพดีๆสภาพสวยๆมาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดที่มองหารถกระบะ4ประตูนะครับเป็นแบบ4 wheel ไว้ใช้งานนะครับ ก็ขอแนะนำตัวนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมชุดแต่งล้อแม็กชุดกันชนอะไรต่างๆนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่หรือสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ 0898955179 นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวนี้มีออปชั่นมีชุดแต่งอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถยนต์ Ford Ranger WildTrak นะครับ เป็นเครื่อง 2.2 4 Wheel นะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้รถปี 2013 นะครับ ราคาอยู่ที่ 444,000 บาทนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของเราเหมือนเดิมนะครับ ทางเต็นท์ของเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับ ก็ดอกเบี้ยค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดก็ฟรีค่าโอนให้ด้วยเช่นกันนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมโอนนะครับ เอกสารครบเป็นรถบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับสำหรับรอบนอกของเขานะครับ สำหรับด้านหน้าของเขานะครับ ตัวกันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ เป็นกันชน ของยี่ห้อ KTC นะครับ ตัวนี้มีชุดแต่งกันชนหน้ามาให้ด้วยนะครับ กันชนหน้ากันชนท้ายจะเป็นของ KTC นะครับ ส่วนไฟหน้าก็จะเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวไฟก็มีชุดแต่งเป็นคิ้วขอบสีดำนะครับ พร้อมโลโก้ของรุ่นนะครับคำว่า Ranger ที่อยู่ตรงไฟนะครับ สภาพก็ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้มีชุดแต่งมาให้แบบ ครบๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ แล้วก็ มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กขอบ 20 นะครับ แล้วก็ส่วนตัวยางก็จะเป็นปี 2021 นะครับ ดอกยางยังสวยนะครับ ดอกยังใหม่ยังแบบเต็มอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบสีเทานะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ กระจกก็จะเป็นแบบกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ จะมีสติกเกอร์คำว่า WildTrak ติดอยู่ที่ประตูด้านหน้านะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้มีชุดแต่งบันไดมาให้นะครับ บันไดมาให้แบบซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนมือเปิดก็จะเป็นแบบสีดำนะครับ ตัวรถจะเป็นแบบสีส้มนะครับ ก็ มือเปิดที่ประตูสีบานก็จะเป็นแบบสีดำก็ถือว่าแบบโดดเด่นทีเดียวนะครับ ก็ตัดกับตัวรถที่เป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกันชนหลังนะครับ กันชนหลังก็จะเป็นของ KTC เช่นกันนะครับ ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ก็จะมี คิ้วขอบสีดำนะครับ พร้อม โลโก้ของรุ่นก็จะเป็นคำว่า Ranger เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ ที่อยู่ตัว ด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่ฝาท้ายก็ติดคำว่า WildTrak นะครับ ตัวนี้สภาพถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็น Ford Ranger WildTrak นะครับ 2.2 4 Wheel นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เป็นรถเกียร์ออโต้ 4 Wheel นะครับ เป็นรถปี 2013 นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นตัว ยกสูงจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งหล่อๆเลยนะครับ มีกันชนหน้ากันชนหลังบันไดข้างนะครับ เป็นของตัวยี่ห้อ KTC นะครับ มาพร้อมล้อแม็กขอบ 20 เท่ๆหล่อๆเลยนะครับ รถสภาพค่อนข้างดีสำหรับลูก สำหรับพี่ขออภัยครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ออปชันอื่นๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ประหยัดน้ำมันนะครับ ถือว่าค่อนข้างประหยัดอยู่นะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผ่านการใช้งานมาที่ 190,000 กว่าโลนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มนะครับ ตัวเครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งเสียงเครื่องค่อนข้างดีนะครับ สภาพก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ สภาพใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ เจ้าของเดิมใส่เป็นตัวโช้คมาให้นะครับ ก็สะดวกต่อการเปิดฝากระโปรงมากๆนะครับ แล้วก็ ตัวด้านหน้าในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับคานหน้าอะไรต่างๆรถไม่มีชนนะครับสภาพค่อนข้างเดิมนะครับ บอดี้ค่อนข้างเดิม หัวน็อต เม็ดอาร์คประเก็น ขออภัยครับ เม็ดอาร์คแล้วก็รูสติกเกอร์อะไรต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับตัวโลโก้ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือที่อยู่ตรงคานหน้านะครับ คำว่าโลโก้ฟอร์ดอะไรประมาณนี้ครับ ยังอยู่ครบนะครับ ตัวเครื่องยนต์สภาพค่อนข้างดีค่อนข้างสมบูรณ์นะครับส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับไปดูออปชันอื่นๆกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในส่วนของห้องโดยสารนะครับ สำหรับตัวออปชันที่ให้มานะครับสำหรับตัวนี้นะครับกุญแจก็จะเป็นแบบ Push Start นะครับเดิมทีก็จะเป็นแบบบิดสตาร์ทแต่เจ้าของเดิมเขาไปปรับเปลี่ยนมาเพื่อ ความสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวปุ่ม Push Start มานะครับ ส่วนตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมาพร้อม Cruise Control นะครับ ตัวนี้มี Airbag มาให้2ใบนะครับ Airbag อยู่ที่พวงมาลัย1ใบแล้วก็ที่ฝั่ง ผู้โดยสารด้านหน้า1ใบนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น วิทยุนะครับเป็นตัว วิทยุ CD MP3 นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้มี 4 wheel นะครับสามารถ ใช้งานตัวเกียร์ 4 ยังใช้ได้ปกตินะครับ ขับ 4 ขับ 2 นะครับ สภาพโดยรวมของภายในสภาพถือว่าค่อนข้างดีนะครับตัวหลังคาอะไรต่างๆก็ยังสะอาดอยู่นะครับ ไม่มีคราบชากาแฟนะครับ ตัวนี้ออปชันที่ให้มานะครับก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control นะครับวิทยุ CD MP3 นะครับ ส่วนเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 190,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็เบาะ ก็จะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ ตัวเบาะ ก็จะเป็นแบบ มีสีส้มคาดอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นลายเส้นนะครับ ตัดกับตัวเบาะสีดำนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีทรุดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Wildtrak นะครับ ก็จะมีโลโก้อยู่ตรงหัวหมอนคำว่า Wildtrak อยู่นะครับ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้จะเป็นผู้โดยสาร ด้านหลังนะครับ ภายในของตัว Ford Ranger ก็ ถือว่าค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวรอบนอกกันอีกทีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ Ford Ranger Wildtrak นะครับ 2.2 4 Wheel นะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้ 4 Wheel นะครับ เป็นรถปี 2013 นะครับ เป็นรถสีส้ม เป็นรถตัวสูง 4 ประตูนะครับ สำหรับ ราคาอยู่ที่ 444,000 บาทนะครับ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดเราก็ฟรีค่าโอนให้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเล่ม ชุดโอนพร้อมโอนเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือ2เป็นรถกระบะ4ประตูตัวยกสูง4 wheel อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่น่าพลาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีชุดแต่งมาให้นะครับ ก็จะเป็นกันชนหน้าหลังบันไดข้างเป็นของ KTC นะครับ มีล้อแม็กขอบ 20 ยางปี 21 นะครับ ก็สภาพถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัว Ford Ranger ระบบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ช่วงล่าง ค่อนข้างเกาะถนนนะครับ เป็นรถ อีกรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสายลุยไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดี สภาพค่อนข้างสวยนะครับ ตัวรถ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เราการันตีให้ 100% นะครับ ก็ ฝาก พี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีรถ ใหม่ๆเข้ามานะครับผมจะได้มาอัปเดตให้แล้วก็พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับที่ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นอื่นอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับพิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือ2คัดสภาพเพื่อคุณนะครับ เรายังมีอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้เลือกให้ชมกันนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับติดตาม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ